ค่ะ พี่เมย์ไลฟ์สดนะคะ วิธีการถักตะข่ายด้านหลังของเสื้อโมทีฟรหัส เอ็ม ไอ ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ ด้านหน้าถักเสร็จไปแล้ว ตอนนี้เป็นด้านหลังค่ะ เดี๋ยวจะต่อไหมให้ดูนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ถักนะคะ จะมีหมอน จะมีเข็มหมุด เข็มหมุดเนี่ยจะดึงเข้าดึงออกนะคะ จะย้ายระหว่างตัวแพทเทิร์นกับตัวหมอน เข็มโครเชต์พี่เมย์ใช้ทิวลิปเข็มเงินนะคะ เบอร์หก ขนาดหัว หนึ่งจุดศูนย์ มิล เส้นไหมที่ใช้นะคะ จะเป็น Summer Soft เส้นขนาดเบอร์ สิบหก เราเลย อุปกรณ์อีกสองอันที่สำคัญก็คือตัวนี้มีตัวตัดนะคะ แล้วก็มีเข็มปัก cross stitch เราจะถักตะถักตะข่ายแล้วก็เก็บเศษไปด้วยนะคะ ถ้ามีตัวเศษหลังจากที่เราต่อไหม เราจะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวลายมันจะไปชนกัน เดี๋ยวพี่เมย์จะเริ่มตรงนี้ให้ดู จุดนี้นะ ดูไปได้เรื่อยๆนะคะ เข้ามาแล้วก็สามารถทักทายคุยกับพี่เมย์ได้ค่ะ พี่เมย์จะไลฟ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ Irish Crochet นะคะ รหัสของเสื้อตัวนี้คือ เอ็ม ไอ ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ ก่อนที่เราจะถักเสื้อ Irish Crochet เนี่ย เราจะต้องถักโมทีฟก่อน พวกนี้เรียกโมทีฟ เราก็สามารถออกแบบได้ตามต้องการเลยนะคะ หรือจะถักตามพี่เมย์ก็ได้ ถ้าใครเล่นสีไม่ถนัดนะคะ จะถักเป็นสีเดียวก็ได้ คุณสามารถตามไปดูได้เลยรหัส เอ็ม ไอ ศูนย์ ศูนย์ แปด ข้อมูลทั้งหมดจะมีบอกไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ เริ่มเลย พี่เมย์จะไลฟ์ไปจนกว่าเสื้อตัวนี้จะเสร็จนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็สามารถทักทายคุยกับพี่เมย์ได้ สำหรับวันนี้เป็นการถักตาข่ายเสื้อ Irish Crochet เอ็ม ไอ ศูนย์ ศูนย์ แปด ด้านหลังนะคะ เวลาเราต่อไหมนะ มันจะมีเส้น เส้นไหม เราเผื่อไว้แบบนี้นะคะ มันจะมีเส้นยาวกับเส้นสั้น อันนี้เส้นสั้นนะ เส้นยาวคือออกมาจากกลุ่มมัน เราจะต่อเข้าตรงนี้ เอาหัวเข็มแทงนำไปก่อน นี่นะคะ พอเราเอาหัวเข็มแทงนำ เราพับเส้นไหม ใส่เข้าไปในเข็ม ดึง พอเราดึงออกมาตรงนี้มันจะเป็นห่วง แล้วตรงนี้มันจะมีเส้นเล็ก เอาเส้นเล็กตัวนี้ค่ะ ใส่เข้าไป เอาเส้นเล็กใส่เข้าไปนะคะ แล้วเวลาเราดึง เราดึงสองพร้อมกัน มันจะล็อกตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ มัดให้แน่นเลยนะคะ มัดเงื่อนตายไปเลย แล้วมันจะเหลือเศษ เราจะเก็บเศษไปเลย <coughs> เสื้อ Irishcrochet นะคะ ให้มันเรียบร้อยไปเลย เพราะว่าการถักตาข่ายจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว หลังจากที่ลงเข็มสุดท้ายก็เสร็จเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บเศษทีหลัง เราจะถักแล้วก็เช็คตาข่ายไปด้วยนะคะ อันนี้เราเก็บเศษซ่อนลงมา ซ่อนลงมาในลาย แทงไปข้างหน้าแล้วก็แทงย้อน พี่เมย์จะใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ มันก็จะอยู่ที่หมอนเหมือนกัน อยู่ใกล้ๆมือเรา เริ่มต้นถักนะคะ จุดที่เราต่อ ลายที่เราถักเราจะต้องดูว่าเราจะถักเป็นลายหกเหลี่ยม แล้วเวลาถักถ้าโซ่ใช้โซ่สองก็ได้หรือโซ่สามก็ได้ ลายที่ใช้ถักในการเชื่อมมันจะมีลาย single crochet คือ X นะคะ พอหนึ่งคอ พอสองคอ ถ้าถักเราก็นับด้าน ว่าเราจะเอาไปเชื่อมกับด้านไหน เดี๋ยวเราจะเชื่อมตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม ถ้ามันยาว เราก็ใช้พอสองคอ เราจะต้องเอาตัวเข็มหมุดนะคะ ล็อกโมทีฟให้อยู่กับที่เลยนะ พี่เมย์จะถักไปเรื่อยๆนะคะ จะถักตะข่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าเสื้อตัวนี้จะเสร็จ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่สองค่ะ ตัวนี้เราก็ล็อก เชื่อมต่อ เวลาถักเราไม่ขยับแบบนะ เราจะเอาแบบอยู่กับที่ ถ้ามันขยับแบบเนี้ย เราจะดึงไม่ได้ เราก็ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ ลงตรงนี้ ทุกอย่างจะต้องอยู่กับที่อยู่นิ่งๆ เพราะว่าตอนที่เราถัก double crochet คว่ำมือ มันจะต้องมีแรงในการดึงอยู่แล้วนะคะ เวลาจับเข็มมันก็จับเปลี่ยนนะ จับแบบเข็ม คว่ำมือแบบนี้เหมือนที่พี่เมย์ทำ ต่อไปมันจะโยงขึ้นข้างบน โยงตัวนี้ พี่เมย์อยู่อำเภอพร้าวนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะไลฟ์ไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ดูกันไปยาวๆเลย เราจะได้เห็นภาพว่าถักตะข่ายถักแบบไหน ตัวนี้พอมันขึ้นมามันจะต้องล็อก หน้าที่ของตะข่าย หน้าที่ของมันก็คือยึดตัวโมทีฟเข้าด้วยกันให้เป็นตัวเสื้อ เพราะฉะนั้นเวลาเราถักเราอย่าลืมเชื่อม แล้วเราก็ต้องโยง มันสามารถปีนขึ้นมาได้ และเวลาเราแทงเชื่อมกับตัวโมทีฟ เราไม่ได้แทงด้านข้าง เวลาเราถักโครเชต์มันจะแทงด้านข้าง แต่อันนี้เราแทงด้านบนนะคะ ด้านหลังของตัวโมทีฟ เพราะฉะนั้นมันปีนได้ อันนี้ปีนค่ะ ตัวหกเหลี่ยมมันสามารถเกินขึ้นมาได้ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ด้านบนนะคะ แล้วก็ถักเป็นตะข่ายปิดด้านบนเพื่อยึด ถ้ามันดิ้น เราก็ล็อก เนี่ยเราจะถักตัวนี้ ถ้ามันใกล้ เราก็ถักซิงเกิลหรือดึง ซี แล้วเราก็นับด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านสอง ด้านสาม ด้านสี่ ต่อไปห้า มาทางนี้ เข็มหมุดจะใช้เยอะนะคะ ตะข่ายตัวเนี้ยเวลาถักนะ มันจะอยู่ด้านหลังของโมทีฟค่ะถ้าโมทีฟมันนิ่มนะ เราก็ยึด ให้มันขยับน้อยที่สุด ตอนที่มันเกี่ยวกับตัวโมทีฟมันจะเกี่ยวด้านหลัง แทงสะกิดแบบนี้ เอาหัวเข็มนำ ดึง ผ่านออกมา การปล่อยไหมด้านนี้ก็มีผลนะคะ เราต้องดูว่าเราโยงใกล้หรือโยงไกล ถ้าโยงใกล้เราก็ถักซิงเกิล ถ้าโยงไกลเราก็ใช้ double crochet หรือเราจะใช้พอสองคอก็ได้ Irishcrochet มันจะเป็นโครเชต์อิสระนะคะ ไม่มีอะไรกำหนดตายตัว ตะข่ายถักไวถักช้าขึ้นอยู่กับมือเรา ถ้าโมทีฟมันนิ่มแบบนี้แล้วเราจะถักลงตรงกลาง แล้วไม่ต้องการให้มันดิ้น เราก็แทงเข็มหมุดสองอัน เพื่อใช้เข็มแทงตรงกลาง แล้วตัวลายเล็กๆเราเนี่ยจะไม่ดิ้น ถักไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวแบบมันจะพรุน ถ้าแบบมันพรุนนะ หลังจากที่เราถอดหมุดเสร็จแล้วนะ ถ้าเราจะเอาไปใช้ถักอีก เราก็แค่เอาเทปปิดเติมเข้าไปเท่านั้นเอง นับด้านนะคะ จะมาเกี่ยวตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกี่ยวหมุนมาทางนี้ มันหมุนได้สองแบบ นี้ก็ได้ เกี่ยวลง เอาที่มือเราถนัดโดยที่เราไม่ต้องเคลื่อนแบบ พยายามหมุนข้อมือค่ะ มันต้องฝึกนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเราก็ดูว่าเราจะโยงไปทางไหน เราจะทำตะข่ายข้างบน จะโยงไหม ถ้าจะโยงมันจะมาถึงนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าไม่โยง ก็เป็นด้านที่ห้า ถ้าไม่โยงก็ปักหมุด มันจะมานี่นะคะ เวลาเราดึงนะ ถ้าเราเอามือเราจับแบบเนี้ย มันจะเจ็บตรงหัวแม่โป้ง อุปกรณ์ตัวนี้ช่วยได้ เนี่ยวางลงไปแบบนี้ แล้วดึง มันจะดึงได้ง่าย ตรงนี้ดึงได้ จะได้ไม่เกะกะมือ เราถักแล้วเราถอดหมุดขึ้นมาเพื่อเช็คงานนะคะ เราจะเห็นเป็นตารางไปจะโยง โยงกับหนวด หนวดนี้นะ ดับเบิลโครเชต์ดันหัวเข็มยาวๆ คว่ำมือบิดขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านที่ห้า แล้วมันจะมาเชื่อมตัวนี้ ลงมา เชื่อมต่อ เวลาเราถักนะคะ ขึ้นบน ลงล่าง ซ้ายได้ ขวาได้ ไม่มีอะไรกำหนดตายตัว ถ้ามันหลุดเราก็ลงไปใหม่ ยึดกับด้านหลัง เราถักโซ่สองนำก่อนนะคะ โซ่สองนำแล้วเราก็ดูว่ามันจะไปทางไหน ถ้าดูแบบนี้มันต้องเชื่อม มันก็จะมาเชื่อมกับทางด้านนี้ ใช้ double crochet พยายามยืด ยืดขามันออกไป แล้วเราก็นับ เดี๋ยวมันจะลงตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะมา ถักโซ่สองก่อน แทงด้านหลังนะคะ ไม่ได้แทงด้านข้าง ถ้ามันดิ้น ก็ปักหมุด หมุดมีหน้าที่ยึด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะลงนี่ มีน้องถามว่าเวลาปักหมุด ปักตรงๆ หรือปักเอียงๆ ตรงได้เอียงได้แล้วแต่นะคะ อย่างตรงเนี้ยปักเอียง เพื่อยึดโมทีฟอะค่ะ สอง ต่อไปทางนี้ ถ้ามัน ถ้ามันไกลแบบเนี้ย เราก็ดูนะคะว่าซิงเกิลไม่ได้ พอซิงเกิลไม่ได้เราก็เป็น double crochet นี้ แล้วมันก็จะลงมานี่ อันนี้ปักเอียง เอียงได้ตรงได้ ค่ะ ลงมานี่ ไม่เอานิ้วโป้งรูดนะคะ ใช้ดึงแบบนี้นะ ถ้าเอานิ้วโป้งรูดนะ เดี๋ยวเราก็จะเจ็บนิ้ว แทงไปด้านหลัง ถ้ามันใกล้เราก็ใช้ซิงเกิล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบหกพอดี ก็เชื่อมตรงนี้ เชื่อม ดึง โซ่สอง เข้าทางนี้ เป็นซิงเกิล มันจะต้องยึดกับ โมทีฟนะคะ แล้วโมทีฟตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ต้องล็อกให้ดี ถ้ามันใกล้ก็ใช้ single crochet ยึด ลงมาข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาทางนี้ค่ะ เชื่อมต่อ พี่เมย์จะไลฟ์หนึ่งชั่วโมงนะคะ ดูไปได้เรื่อยๆ ไม่มีการตัดต่อ ถักให้ดูสดๆไปเลยค่ะ เราจะได้เห็นภาพว่าเออถักตะข่ายมันถักแบบนี้ ถ้าเราถักข้างหน้าเสร็จแล้วนะ ข้างหลังอาจจะถักได้ไวกว่าข้างหน้า อันนี้ด้านหลังนะคะ ที่เมย์ถักตะข่าย ถักตะข่ายเพื่อคุมไอ้ตัวเล็ก เพื่อไม่ให้ตัวเล็กมันดิ้น เราต้องทำไม่ให้มันดิ้น เพราะดิ้นแล้วมันจะเบี้ยวแล้วจะไม่สวย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปทางนี้ ห้าไปทางขวา มันจะมาเชื่อมทางนี้ เชื่อมทางนี้ มันจะมานี่นะคะ เชื่อมตัวนี้ ขึ้นข้างบน เวลาเราถักเราต้องดูให้ดีว่ามันจะไปข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็ต้องไม่ให้มันขยับ ถ้ามันไกลเราก็ใช้ double ใกล้ก็ใช้ซิงเกิล ลงข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันจะมาจบฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันจะมาเชื่อมต่อกัน ใช้หมุนข้อมือกลับ นี้มันก็จะเป็นตารางหกเหลี่ยมครอบอยู่ ไปมันจะลงข้างล่าง หนึ่ง สอง ลงมาข้างล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นมาทาง หก เดี๋ยวพี่เมย์มาไลฟ์ใหม่นะคะ